ผมชื่อนายช่วยสาสุข กลุ่มเกษตรอินทรีย์ลุ่มน้ำเสียวน้อยที่มันเกิดขึ้นก็ทำมาประมาณผมได้เกษตรดีเด่นระดับประเทศสาขาทำนา อินทรีย์ ปี 2556 แต่กลุ่มมันเกิดก่อนที่ได้รับ 5 ปี
เริ่มต้นที่เริ่มทำงานวิจัยกับกลุ่มนะครับ ก็คือเราก็ลงพื้นที่นะครับศึกษาศักยภาพแล้วก็บริบทของชุมชน เราก็ทราบว่าชุมชนนะครับมีศักยภาพนะครับในเรื่องของ ภูมิปัญญานะครับการผลิตข้าวอินทรีย์นะครับโดยเฉพาะข้าวร้อยเอ็ดสายพันธุ์นะครับและกลุ่มนะครับก็มีนวัตกรรมภูมิปัญญานะครับในเรื่องของการผลิตข้าวฮางที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งเราก็พบว่าขั้นตอนดั้งเดิมนะครับของกลุ่มที่ผลิตข้าวฮางเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มเนี่ยใช้เวลานะครับในการผลิตค่อนข้างนานนะครับก็คือจะมีการแช่ข้าวก่อนเนี่ยประมาณ 24 ชั่วโมง หลังจากพอแช่ข้าวเสร็จปุ๊บนะครับก็จะเอาข้าวเข้าสู่กระบวนการมอกหรือว่ากระบวนการงอกอีกประมาณ 24 ชั่วโมง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกลุ่มใช้เวลาประมาณ 48 ชั่วโมงในกระบวนการทำข้าวฮางงอก
ผมก็เอาข้าวในยุ่งเราเนี่ยมาแช่น้ำ24 ชั่วโมง แล้วก็มามอก24 ชั่วโมงแล้วก็เอาไปนึ่งไปราศีก็เป็นข้าวหางอกแต่มันก็ มีกลิ่นขึ้นมา
กลุ่มนะครับที่บอกว่าแช่ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็งอกอีก 24 ชั่วโมงเนี่ยกลุ่มเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับก็คือเหมือนกระบวนการที่บอกกล่าวเล่ากันมาว่าทำแบบนี้นะดี เราก็เลยได้นำเอาไปเข้าห้องแลบซึ่งเราก็พบว่านะครับจริงๆนะครับมันไม่จำเป็นจะต้องแช่ข้าวถึง 24 ชั่วโมงนะครับเพียงแค่ 4 ชั่วโมงก็เพียงพอ ซึ่งกระบวนการแช่ข้าวเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้น้ำเนี่ยมันซึมผ่านเข้าไปในชั้นของเปลือกข้าว เพื่อให้มันเพียงพอความชื้นมันทั่วถึงกระตุ้นให้เกิดการงอกเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็นำไปงอกเนี่ยนะครับเราก็เปรียบเทียบระยะเวลานะครับโดยศึกษาสารสำคัญที่เกิดขึ้นในระหว่างกระบวนการงอกนะครับไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะครับความสามารถในการจับอนุมูลอิสระ แล้วก็ปริมาณของสารประกอบที่มีความสามารถในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มพวก phenolic compound นะครับซึ่งเราก็พบว่าการงอกนะครับที่ระยะเวลา 27 ชั่วโมงนะครับเป็นช่วงระยะเวลาที่ให้สารสำคัญเหล่านี้นะครับสูงที่สุด เราก็เลยนำองค์ความรู้ตัวนี้นะครับมาถ่ายทอดให้กับกลุ่ม ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เราทำข้าวฮางงอกเนี่ยเราใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 31 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับซึ่งปรากฏว่าสามารถลดระยะเวลานะครับที่กลุ่มทำได้นะครับถึง 17 ชั่วโมง
พออาจารย์ชัยลงมานี่มาเปลี่ยนระบบที่อาจารย์ชัยเนี่ยบอกว่าแช่ข้าว4 ชั่วโมง แล้วกลับมามอกไว้27 ชั่วโมงพอทำออกมาทั้ง สูตรของอาจารย์นี่ มันจะไม่เหม็นหืนยังไงข้าวมันจะหอม แต่ก่อนผมทำมันข้าวต้องเหม็นหืนต้องล้างน้ำกว่าจะมันจะเหม็นก็ น้ำเยอะ แต่อาจารย์ชัยไม่ได้ใช้น้ำล้างเลยแค่น้ำละก็นึ่ง มันก็เหมาะเจาะเลยครับ ประหยัดเวลา แล้วก็ได้ภูมิปัญญาเกิดมาใหม่
หลังจากที่นะครับเราได้ทำตัวข้าวหางงอกเสร็จแล้วนะครับเราก็พบว่ามันจะมีในส่วนของข้าวหักข้าวท่อนหรือว่าที่เป็นเศษที่มันไม่สมประกอบนะครับไม่สมบูรณ์เนี่ยจำนวนมากเราก็เลยอยากจะนำตัวข้าวเหล่านั้นนะครับมาทำตัวเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ทีนี้นะครับเราก็เลยได้นะครับมาระดมสมองกับชุมชนนะครับว่าชุมชนเนี่ยนะครับอยากจะทำไปในทิศทางไหนนะครับประกอบกับนะครับเราก็จะมีเรื่องขององค์ความรู้หรือว่านวัตกรรมพร้อมใช้ที่เรามีนะครับทางมหาวิทยาลัยนะครับก็คือเป็นเรื่องของการทำเครื่องดื่มพาสเจอไรส์นะครับทีนี้เราก็เลยเอามาปรับใช้กับบริบทของชุมชนนี้กลายเป็นนำตัวข้าวหาง ที่มันตกเกรดตัวนี้นะครับมาทำเครื่องดื่มข้าวหางงอกอินทรีย์เป็นผลิตภัณฑ์น้ำนมทางเลือกนะครับโดยผลิตจากข้าวอินทรีย์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนลุ่มน้ำเสียวน้อยตัวนี้
เครื่องมือที่เขาทำก็อาจารย์ก็เอามาให้ทั้งหมดเลย กลุ่มก็แค่มีปลายข้าวที่รอไว้ต่อยอดจากข้าวเม็ดที่ปลายข้าวต่อยอดไปเป็น น้ำนมข้าวพร้อมดื่ม
ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ทั้ง2ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวหางงอกอินทรีย์บรรจุถุงสุญญากาศนะครับแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำนมข้าวหางงอกตัวนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยครับเราจำหน่ายออนไลน์นะครับผ่านหน้าเพจ Facebook ของกลุ่มนะครับแล้วก็จะมีช่องทางที่เป็น Lazada แล้วก็จะจำหน่ายในชุมชนแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ตัวโครงการเองหรือว่าหน่วยบทเองครับก็มีเป้าหมายมีเป้าประสงค์ครับก็คืออยากจะให้สร้างเรื่องของนวัตกรนะครับในชุมชนเพื่อที่จะสร้างเป็นลักษณะของ Learning Innovation Platform นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับที่จะกระจายองค์ความรู้นะครับให้สู่พื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าพื้นที่อื่นๆที่เข้ามาสนใจนะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้นะครับให้เกิดความยั่งยืนนะครับในชุมชนต่อไป